ทำไมเลเกอร์ถึงชนะอีกแล้วคะเนี่ยวันนี้ชนะสองเกมติดแล้วนะเนี่ย
ฮ่า ก็ไม่มีจามอแรนไงครับ
ไม่น่าใช่มัวละขอใหม่อีกที
แต้มจากทัพสำรองทำได้ถึงสองหลักเลยนะ สิบเอ็ด แต้มแน่
ขอจริงๆหน่อยซีเรียสหน่อยดิเราได้ข่าวว่าทัพหลักวันนี้เล่นดี
คู่หูรูบรอนวันนี้ทำรวมกัน หกสิบสอง แต้ม
ได้ข่าวว่าเจ๊ก็ใช้ได้อีกนะ
วันนี้เจ๊กเจอกับทีมเก่ากดระดับ ยี่สิบ แต้ม สอง เกมติด
สบายใจแล้วตอนนี้เอ๊ะว่าแต่ทำไม โอ เค ซี ถึงแพ้คะวันนี้
เจอจอร์แดนกูดวินกด สามไป แปด ลูก ทำไป ยี่สิบหก แต้มมากที่สุดในชีวิต
ได้ข่าวว่าท้ายเกมไม่อย่างกรี๊ดเลยนี่
เจอเดวินบุ๊กเกอร์ step back ยิง สาม จบเลย
เอาแล้วทีมแพ้แบบนี้ผลงานเชเป็นยังไงบ้าง
เชวันนี้ยิง field goal ไม่ค่อยดี แต่ก็ทำระดับ ยี่สิบ แต้มได้เป็นเกมที่ หนึ่งร้อยเจ็ด ติดต่อกันแล้ว และยังนับต่อไป
เอ๊ะแล้วแบบนี้ โอ เค ซี จะชนะระดับเจ็ดสิบเกมได้ไหมคะเนี่ย
ก็ยากขึ้นเรื่อยๆครับ ตอนนั้นเนี่ยกว่า Golden State Warriors จะแพ้เกมที่ หก สถิติตอนนั้นชนะ ห้าสิบห้า แพ้แค่ หก
นักเก็ตตอนนี้ไม่มีโยคิชนี่ไม่ไหวเลยเนาะวันนี้ยังแพ้บรุกลินเนสได้ยังไงคะเนี่ย
ก็เจอผู้เล่นเก่าอย่าง เอ็ม พี เจ กดไป ยี่สิบเจ็ด แต้ม สิบเอ็ด rebound ห้า assist มีผู้เล่นของ Brooklyn Nets ทำระดับอย่างน้อย สิบสาม แต้มถึง หก คน
นี่ขนาดว่าได้แอรอนกอร์ดอนกับคริสเตียนบาวกลับมาแล้วยังไม่ไหวเลยอ่ะ
<laughs> แอบดีใจหรือเปล่าครับ เลเกอร์ขึ้นที่ สาม เลยนะเนี่ย
อย่าสิอย่ารู้ใจ